ครับก็วันนี้นะฮะพอดีเพิ่งได้อุปกรณ์ใหม่มาก็เลยเราจะลอง test แล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ก็ ผมใช้ MacBook Pro M วัน Pro นะครับ ตัวสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวที่มันพอร์ตครบๆครับ แล้วก็ storage เนี่ยมาผมเอามาแค่ตัวเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ ห้าหนึ่งสอง นะ ดังนั้นเนี่ยการทำงานเรื่องดังนั้นเนี่ยการทำงานเรื่อง Data เนี่ยครับยังไงก็ไม่พออยู่แล้วนะฮะก็ทีเนี้ยก็เลยจะอ่าของเดิมเนี่ยครับมี SSD ตัวอ่า SSD ตัวนี้นะครับ เป็นตัว อ่า Samsung T ห้า นะครับของอ่าเป็นเป็น Portable เนาะ เราใช้งานผ่านพอร์ต Type C นะครับ ก็ใช้อยู่ในเครื่องเดิม Windows นะครับ ซึ่งตัวนี้อัตราการวิ่งอ่ะมันเขียนว่า up to นะครับ up to อ่าห้าร้อยสี่สิบ เมกต่อต่อต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นที่มันไม่ได้ที่มันเป็นส่วนที่เขาก็ขึ้นมาครับ เป็นการทดสอบ performance แบบของเขานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองจริง ๆ นะครับว่าอ่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ทั้งความเร็วตัวเครื่องนะครับทที่เราจะ compare กันนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวอ่า Transcend นะครับ Transcend ถ้าจะอ่านไม่ถูกก็ไม่เป็นไรฮะ Transcend โอเค Transcend E D E S D สามแปดศูนย์ C นะครับ ก็ตัวรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทั้งสองตัวเนี่ยจัดมาจาก Memory Today เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยว <coughs> มาเราจะทดลองดูนะครับว่าความเร็วเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะครับ ตัวจริงๆตัวไอตัวเดิมของผมเนี่ย Samsung Portable ตัวตัว T ห้า เนี่ยหนึ่งเทราไบต์เนี่ยที่ผมใช้เนี่ย มันก็ค่อนข้างแรงดีอยู่แล้วนะฮะ นะตอนผมใช้กับ Windows ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับมันนะครับ แต่ว่าเนี่ย ตัวนี้มามันก็เร็วกว่าอีก เดี๋ยวจะดูดูว่าเร็วกว่าเท่าไหร่ คุ้มค่ากับที่ที่ผมที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ไหมนะฮะ โอเค เอาไม่ได้เปลี่ยนใหม่ดิซื้อมาเสียเพิ่มนะครับ เพราะว่าในเครื่องในเครื่อง Mac มันน้อยนะครับ โอเค อ่าผมจะ compare กันนะเนี่ย ผมบันทึกไปแล้ว นะครับ ว่าจะ read write เท่าไหร่นะครับ แต่ทดสอบ แค่สองรอบนะครับ แล้วก็ยึดผลรอบที่สองเอานะครับ อ่าเขียนอ่าเขียนอ่านนะครับ เขียน slash อ่าน โถเอ้ย นะครับ ไป ไปที่ทดสอบ MacBook กันนะครับ อ่า ผมทดสอบด้วยโปรแกรมนี้นะฮะ อ่า ชื่อโปรแกรม Blackmagic Disk Speedtest นะครับ เข้าไป แล้วก็ config นะครับ ที่ตัว อ่า ให้เลือกไดร์ก่อน อันดับแรกผมก็เลือกตัวไดร์ของตัวเครื่อง Mac นะครับ จากนั้นกด Start ครับ สี่พัน กับ ห้าพัน นะครับ เขียน สี่พัน อ่าน ห้าพัน โดยประมาณนะครับ โอเค โอเค คร่าวๆนะครับ ก็เขียน สี่พัน อ่าน ห้าพัน นะครับ สี่พัน ห้าพัน นะครับ เขียนอ่าน อัตราการเขียนอ่านเท่านี้ เดี๋ยวเรามาลองตัว Samsung นะครับ Portable ที ห้า นะฮะ มันจะเท่าไหร่นะครับ ก็เลือก Drive นะครับ ตัวนี้เลือกตัว Samsung นะครับ Open กด Start ครับ ดูสิได้อะไร เขียนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ เขียน สี่ร้อย ครับ ดูการอ่านนะฮะ อันนี้ต่อผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ ช่อง Thunderbolt ของ Mac เนี่ย ผมก็ไม่ชินกับคำว่า Thunderbolt สักทีนะครับ ก็ Type C นี่แหละ เขียน สี่ร้อย อ่าน แปดร้อยเก้า อ่า แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ลองอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ จะได้ โอเค มี สี่ร้อยสิบ นะ ผมคิดว่าน่าจะ สี่ร้อยสิบ แหละ สี่ร้อยสิบ กับ สามร้อยเก้าสิบ นะ อ่า ผมว่านะ สี่ร้อยสิบ สามเก้าสิบ นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Transcend นะครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัว Transcend นะครับ เขียนขึ้นไป แปดร้อยห้าสิบ ครับ อ่าน เก้าร้อยสามสิบ นะครับ ขออีกรอบนึงครับ เขียน อันนี้ แปดสิบห้า กับ เก้าสิบสาม นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แปดสิบห้า อ่า แปดร้อยห้าสิบ กับ เก้าสิบสาม นะครับ อ่า ขออีกรอบนึง โอเค นี่ก็จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ อ้าว โทษ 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 แปดร้อยห้าสิบ กับ จำไม่ได้เมื่อกี้นี้ เก้าร้อยสามสิบ นะครับ โอเค ก็ถือว่า โห ถ้าเขียน อ่า เขียนเนี่ย เร็วกว่าเดิมเท่าหนึ่งนะฮะ กับ เอส เอส ดี ผมเนี่ย เร็วกว่าเดิมเท่าหนึ่ง แต่อ่านเนี่ย เร็วกว่าเดิมนี่ก็เกือบสองเท่าเหมือนกันนะฮะ โอเค นี่ก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า อ่า speed เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อาจจะเป็น อ่า การประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าควรที่จะเล่นตัวไหนดีนะครับผม เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ใช้ ก็ใช้ตัว ฮาร์ดดิสก์ external ธรรมดาก็ทำงานได้ ฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะเนาะ แต่ว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ย ข้อสังเกตก็คือมันเป็นฮาร์ดดิสก์พกพาเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราแบกไป แบกไปที่กระเป๋าบ่อยๆเนี่ย <coughs> การสั่นสะเทือนมันอ่ะ มี มีความเสี่ยงทำให้จานหมุนมันพังได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย การพก เอส เอส ดี เนี่ย ถึงแม้ความจุน้อยกว่า แต่ถ้าเราบริหารดีๆเนี่ยนะครับ เอาไฟล์ใหญ่ขึ้น Google Drive ไว้นะครับ ผมว่าน่าจะ อ่า เป็นการใช้งานที่เหมาะสมมากกว่านะครับผม โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ